เทียนเหอเป็นศิษย์ของข้า ถ้าหากมีคนคิดจะทำร้าย ต้องผ่านกระบี่ในมือข้าซะก่อน
เขาก็ดูดวิชาที่เขาสอนคืนไปจากข้า
เจ้าบอกว่าเขาดูดอะไรของเจ้าไปนะ
วิชาควบคุมการหายใจ
เฮ้ย เฮ้ยเขาใช้วิชาดึงดาวกับเจ้าจริงด้วย
อะไรนะ
วิชาดึงดาวเหรอ
รู้จักวิชานี้ด้วยเหรอ
ข้าเคยบาดเจ็บเพราะกระบี่ว่างซู เพื่อช่วยข้าหลิงซากับจืออิงใช้วิชาดึงดาวมาช่วยข้า
เฮ้ย โรคตัวเย็นของเสี่ยวหลิงซาถึงรุนแรงแบบนี้วิชาเนี้ยใช้เคลื่อนย้ายอาการบาดเจ็บคือนำความเจ็บปวดและไอเย็นในร่างของคนอื่นย้ายเอามาไว้ที่ตัวเองทั้งหมด
หมายความว่า เขาไม่ได้เอากำลังภายในของข้าคืน แต่ดึงการบาดเจ็บภายในของข้าไป
มิน่าถึงรู้สึกว่า ช่วงนี้อาจารย์อาไร้กำลัง
คิดว่าก่อนหน้านี้เสี่ยวจืออิงเคยใช้วิชานี้กับเจ้าแล้ว เสี่ยวจืออิงนี่เฮ้ย
ให้ตายสิ
งั้นอาจารย์อาก็มีอันตรายเนี่ยสิ
จากตบะของเขาก็ไม่ถึงกับอันตรายหรอก
แต่ว่าเมื่อกี้เขาประมือกับผู้อาวุโส แถมข้าหันกระบี่ใส่เขาปกป้องผู้อาวุโสอีก
จากตบะของเขาประมือกับเสวียนเซียว นี่เป็นเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะ
โอ้โห ไปไปเตรียมชาร้อน โบยสามร้อยทีถ้าโบยลงไปที่ตัวเจ้าเจ้าคงไม่รอดแล้ว อืมถ้าเขาใช้วิชาดึงดาวทุกวันเพื่อเจ้าเด็กโง่นั่นก็จะหมดสภาพจริงๆ
เหมือนข้าจะทำผิดจริงๆไม่ว่าเขาจะยกโทษให้ไหมเขาก็เป็นอาจารย์ข้าตลอดไป
เอ้ยเป็นวาสนาที่เจ้ามีร่วมกับเสียวจืออิงแต่ชาติก่อนมั้ง
ผู้อาวุโสท่านบอกข้าหน่อยต้องทำยังไงอาจารย์อาถึงจะยกโทษให้
จะวางใจจากที่ข้ารู้จักเสียวจืออิงมาเขาไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเจ้าหรอก อืม
ข้าต้องคิดอยู่แล้ว
พูดปุ๊บสวนปั๊บอืมดู
อาจารย์อา
เป็นอาจารย์ครั้งแรกก็ถูกศิษย์หันกระบี่ใส่ ข้าต้องคิดอยู่แล้ว